ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Live in neo protest จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล 9 กุมภาพันธ์ 2554 เจริญธรรมครับ
เจริญธรรมค่ะ นางสาวยลศิริ ดำช่วยค่ะ จากชุมชนสันติอโศกค่ะ ค่ะสำหรับ neo protest นะคะที่ อะไรนะ
กับการชุมนุมแบบ neo protest อยากให้พูดประเด็นนี้นะฮะ
อ๋อ อ๋อค่ะ ก็คิดว่าการชุมนุมประท้วงแนวใหม่จริงๆค่ะ เพราะว่าเราได้ยกวัดบ้านโรงเรียนมาอยู่ที่นี่ นะคะ แล้วก็มีกิจวัตรกิจกรรม มีวิถีชีวิตชุมชนแบบสาธารณโภคี เรามีการกินอยู่ แล้วก็ใช้ของร่วมกัน ที่สำคัญนะคะ จะไม่มีการ ไม่มุ่งที่จะให้แพ้หรือชนะ ไม่รุนแรง ไม่หยาบคายนะคะ แต่จะมุ่งที่จะให้ความรู้ความจริง ตีแผ่ออกมามากๆค่ะ
คิดว่าแตกต่างยังไงกับการชุมนุม 193 วันที่ผ่านมามากน้อยแค่ไหนฮะการชุมนุมแบบนี้
แตกต่างยังไงใช่ไหมคะ แตกต่างตรงที่นี่แหละค่ะที่บอกมาเมื่อกี้นี่แหละค่ะ ก็คือแตกต่างจากคราวที่แล้วตรงที่ เรายกว่าบ้านวัดโรงเรียนมาที่นี่อะค่ะ
ดูจะเต็มรูปแบบไหมฮะกับการชุมนุมแบบ neo protest แบบนี้
รูปแบบเต็มรูปแบบเลยค่ะ
แล้ว พี่ยนต์ได้มาช่วยงานอะไรบ้างครับหรือว่ามีหน้าที่อะไรเอ่ยการชุมนุม
ก็เหมือนคราวที่แล้วนะคะ ก็คืออยู่ที่กองอำนวยการนะคะ กองอำนวยการก็เป็นที่ประสานงานของด้านต่างๆนะคะ ใครมีปัญหาอะไรก็จะมาที่นี่เราก็จะมีแก้ปัญหา ต่างๆนะคะ แล้วก็จะ มีของใช้อะไรที่จำเป็นสำหรับแต่ละท่านก็จะเราก็จะมีเบิก แล้วก็มีรับบริจาค โดยที่ไม่ได้ตั้งกล่องรับบริจาคนะคะ แล้วก็มีการจ่ายเงินก็จ่ายตามในกิจกรรมที่นี่อะค่ะ แล้วก็ เราจะติด ให้รู้ว่ารายรับรายจ่ายแต่ละวันนะคะ เรารับมาจากไหนบ้าง แล้วก็จ่ายอะไรบ้างนะคะ ก็จะแจ้งให้ทราบทุกวันนะคะ ก็ สามารถมาดูได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เราจะ มาลงชื่อใช้สิทธิ์ของผู้ที่จะมาชุมนุมนะร่วมชุมนุม เพราะว่าคนที่มาประจำเนี่ย คนที่มาเช้าเย็นกลับก็ มาลงทุกวัน แต่ถ้าคนที่มาอยู่ประจำมานอนค้างก็จะอาทิตย์ละครั้งมาลงชื่อนะคะ เพื่อเราต้องการทราบว่าคนที่มาร่วมชุมนุม มาเท่าไหร่นะคะ
มียอดเยอะไหมฮะพอบอกได้ไหมฮะ
ยอดตอนนี้ยังไม่ได้นับเลยค่ะ เพราะว่า
วันประมาณเท่าไหร่คน
ก็วันที่มากที่สุดก็500กว่าคนนะคะที่มาลงชื่อนะคะ
พักค้าง
มาพักค้างค่ะ แต่ก็ส่วน
รู้สึกวันที่ 18จะมากที่สุดใช่ไหมเดิม
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ ก่อนที่จะเป็นคำถามสุดท้ายมีอะไรที่ผมไม่ได้ถามแล้วอยากจะพูดเองไหมฮะ
<laughs>
มีอะไรอยากจะฝากรัฐบาลอภิสิทธิ์สักนิดไหมฮะ
ฝากรัฐบาลเหรอคะ <laughs>
ไม่มีนะครับคำถามสุดท้ายครับ
ไม่มี ค่ะ
อยากจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทีวี
ก็อยากจะขอเชิญทุกท่านมาร่วมชุมนุมประท้วงแนวใหม่นะคะเพราะว่าที่นี่มีความปลอดภัย แล้วก็สะดวกที่สำคัญไม่มีอบายมุขนะคะก็อยากให้มาร่วมชุมนุมกับพวกเรานะคะ ข้าวมีกินแล้วค่ะตะวัน มีส่องแล้วก็เป็นพี่น้องกันนะคะ เราเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะก็ขอเชิญนะคะแล้วที่สำคัญมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของท่านนะคะในระบอบประชาธิปไตยนะคะเพราะว่าหนึ่งเสียงของท่านก็มีความหมายนะคะมารวมพลังกันเพื่อที่จะผลักดันเปลี่ยนแปลงประเทศไทยไปในทางที่ดีนะคะ
ถามคำถามสุดท้ายนึงฮะ เป็นนักปฏิบัติธรรมเนี่ยถือว่าปฏิบัติธรรมอะไรที่ยากกว่าตรงนี้หรือว่ามีเป้าหมายอะไรฮะสั้นๆ
เขามาอยู่ที่นี่ก็เหมือนเราได้ปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะคะเพราะว่า มาอยู่ที่นี่ก็กินมื้อเดียวตื่นทำวัดเช้านะคะแล้ว ก็ได้ปฏิบัติธรรมนะคะถือว่า ก็เคร่งกว่าต้องเคร่งกว่าที่อยู่บ้านด้วยซ้ำไปอะค่ะ
ตั้งใจจะเป็นโสดต่อไปไหมฮะ
ก็ตั้งใจค่ะด้วยความตั้งใจ
อนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมากรักษาสุขภาพด้วยครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เชิญครับ
ดอกไม้บานกลางใจ คนไทยหัวใจรักชาติ Light in Neo Protest จากประตู 4 ทำเนียบรัฐบาล 9 กุมภาพันธ์ 2554 เจริญธรรมครับ มืดมิดมนหม่นไหม้ใจหาย ยืนอยู่ทิศทางไหนไปรู้ บ้านเมืองมากโพยภัยใยหลับหรือเจ้า มาเถิดร่วมกันสู้ อย่าคูอยู่เรียม บทประพันธ์โดยประเมศเหล่าประเสริฐ 15 มกราคม 2554